สวัสดีครับคุณผู้ชมเอาละฮะกลับมาอยู่กับผม วี เจ นะนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับภายในงาน เอส เอ็ม อี เค ที บี Market Day นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ สี่ แล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมชา โอเคอีหนึ่งรอบนะครับแล้วก็มาดูซิว่า
ครับต้อง
มีลูกค้านะครับของ
กราบขอบพระคุณเพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับที่
โอเคอีคนไหนเนี่ยที่มาชิมแล้วบอกว่ารสชาติ
ให้การสนับสนุนนะฮะ
โอเคอีเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหันไปดูดีกว่า
ในงาน เค ทีบีเอส เอ็ม อี Market Day ของเรานะครับตลอดสี่วัน
อ่ะ มีสาวสวยอยู่หนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวเราไปทักเขาดีกว่า
รวมถึงวันนี้นะครับเราจะมีงานพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะครับแล้ววันนี้นะครับเงินเดือนพนักงานออกนะครับ
ผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ อ่าคุณเอนะครับผมคุณเอวันนี้ชิมโอเคอีรสชาติชาเขียวบ๊วยนะครับผมรสรู้สึกยังไงมั่ง
ก็รู้สึกทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
อร่อยค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็น
สดชื่นแล้วก็ได้กลิ่นชาแล้วก็
กันเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ขอให้ช้อปปิ้งในงานเค
ครบถ้วนแบบนี้นะครับต้องบอกพร้อมๆกันนะ
ทีบีเอส เอ็ม อี Market Day อย่างมีความสุข
ว่ารสชาติเนี่ย โอเคอีเลย
ด้วยกันนะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วโอเคอีเลยอ่า
สำหรับงาน
แล้วคุณผู้ชมนะครับเชื่อหรือยังว่ารสชาติของเราโอเคอีเลยแบบไหนถ้ายังไม่เชื่อ
เราจะมีพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วงานเราก็
ต้องตามมาชิมที่นี่นะครับผมเรายังมีจัดงานอยู่อีกสองวันนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะ
จบลงนะครับแล้ว การที่เราจะจัดงานครั้งต่อไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่านะครับว่าคนต่อไปเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับในการชิมชาโอเคอีของเราครับผม
เราต้องขอพิจารณาอีกทีนะครับรู้สึกว่าอันนี้ต้องขออนุญาตใช้ไมค์นะฮะ รู้สึกว่าแมงหวี่จะเยอะมากนะ
ครับตอนนี้เราเจออีกสองแล้วนะฮะสองคนนะครับที่มาลองชิมโอเคอีของเรานะครับเดี๋ยวเราไปถามเขารู้สึกดีกว่านะฮะว่าเขารู้สึกยังไงนะครับเมื่อได้ถือถือถุงโอเคอีนะฮะเพราะว่าในมือของเขาเนี่ยมหาศาลมากไม่รู้ว่าถือไปกินหรือว่าเอาไปฝากเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวถามเขารู้สึกเขาดีกว่าชื่ออะไรกันบ้างครับสองคนนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อตุ๊กตาค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหญิงค่ะ
เอาไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
แจกเพื่อนค่ะ
โอ้โหแสดงว่าอร่อยมากอร่อย
อร่อยมาก
ลองชิมยังอร่อยไหม
แล้วว่าพี่อร่อยมากเลย
ถ้าอร่อยนะครับผมพูดคำว่าโอเคอีดังๆหน่อยฮะอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอเคอีก
แล้วคุณล่ะครับเชื่อหรือเปล่าว่าโอเคอีอร่อยนะฮะถ้าคุณยังไม่เชื่อต้องมาลองที่นี่นะครับธนาคารกรุงไทยและเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ เอาละฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะไปสัมภาษณ์นะครับผมลูกค้าอีกหนึ่งคนนะครับที่มาชิมโอเคอีของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าลูกค้าสาวสวยของเราตรงนี้นะฮะจะรู้สึกยังไงนะครับกับโอเคอีนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอสมเพศหน่อยนะเอ้ยสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยวผมออกข้างนอกรอแป๊บนึงนะฮะ แหมชื่ออะไรกันบ้างครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อแอป แอปแอมอ๋อนึกว่าแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยชื่อแอมนะฮะแอมกับติ๊กนะฮะชิมโอเคอีของเราแล้วรู้สึกไงฮะ แล้วแอมล่ะฮะ
ไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเนอะ
เจาะเพิ่งซื้อ
ยังไม่เจาะอ่ะชิมก่อนชิมเลย เป็นไง อร่อยมาก อร่อยมากต้องทำท่าแบบอร่อยมากอย่างนี้ด้วย อ่ะตาเราชื่ออะไรนะติ๊กใช่ไหมอร่อยมากโชว์ดิ อื้อหือสุดยอดจริงๆ ถ้าอร่อยมากขออีกหนึ่งครั้งนะครับผม บอกว่าโอเคอีดังๆ แล้วก็พร้อมท่าอร่อยมากแบบนี้นะฮะหนึ่งสองสามโอเคอี
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ